ฮูสีมันน่าจะมีนะครับพี่น้อง แต่บ่เห็นมีเลย อุ้ย ออกมาเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ ฮูหลายฮูเลยครับ แต่ฮูเป็นฮูเปิด อุ้ย ขึ้นมาแล้วนี่ นี่ นี่เห็นว่าเปียวนี่ นี่ นี่เปียวมัน ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้สิลองพาพี่น้องมาเอาน้ำมา เอาหยอดลงฮูจี่โป่มนะครับ ภาคอีสานเขาเอิ้นจี่โป่มใหญ่ครับผม จิ้งหรีดใหญ่เลยครับ นี่ครับ ขวยมัน นี่ครับ ขวยมัน สิมีบ่ครับพี่น้อง แต่ว่าฮูนี่ก็มีอยู่ครับ ฮูข้างๆนี่ ผมจุกเบิ่งเมื่อกี้นี่ แต่วันที่เอาน้ำหยอดลงมึง เอาเสียน้ำเทลงไปนะครับ เดี๋ยวสองฮูนี่มันสิมีโตบ่ครับพี่น้อง นี่ นี่ นี่เห็นแต่ฮูนะครับ ขวดขวยออกกันไปแล้วเมื่อกี้นี่ เห็นแต่ฮูเลยนี่ เดี๋ยวผมเสียน้ำมานี่ครับ ผมตักน้ำมาเรียบร้อยแล้ว เอา เทลงไปเบิ่ง เทลงฮูนี่นะครับพี่น้อง ตรงนี้ตัว ต้องรอสักพักนะพี่น้อง เม็ดแถวนี่ โอ้โห ขึ้นมาครับผม ดินลงไปอุดเอาครับ เทเบิ่งฮูนี่นำ มิด โอ้ สีมันน่าจะมีนะครับพี่น้อง แต่บ่เห็นมีเลย อุ้ย ออกมาเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ ไต่ออกมาพอดีเลยครับพี่น้องนี่ โตขึ้นไง นี่ครับพี่น้อง เอา แจ๋ว เดี๋ยวเบิ่งฮูนี่สิมีบ่ ฮูนี่บ่เห็นออกมาครับพี่น้อง เดี๋ยว เทไว้ก่อน เทไว้ลองไว้อีก มันมีเปียวเลยครับ บางทีมันขึ้นไปอยู่เทิงเปียวมันครับ หรือว่าถ้าน้ำถึงมันก็สิทะลุเปียวออกมาเลย โอ้ เป็นตาลึกแต่ครับพี่น้อง ครับ ปานนี้คือบ่มีหรอกครับผม ถ้ามีคือสิออกมาแล้วครับ อุ้ย ออกมาครับพี่น้อง นี่ <laughs> ไต่ออกมางมเลย ตัวรุ่นเดียวกันครับ นี่ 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 รุ่นเสี่ยกั๊กครับพี่น้อง นี่ โอ้ ตัวงามนี่ไงครับ เอา เดี๋ยวสิส่องหาฮูก่อนครับพี่น้อง นี่ฮูหนึ่งครับผม เห็นไหมครับ นี่ นี่ฮูหนึ่ง แต่ว่าเป็นคือจั่งฮูเก่าแล้ว ลองหยอดน้ำลงไป สิมีตัว บางเทื่อก็โดนจักหน่อยเด้อครับ บางเทื่อคราวเดียว บ่มีครับฮูนี่ ว่าจะมี แต่น้ำไหลลงไปเลิกลึก ตรงนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเบิ่งฮูใหม่ครับผม มันบ่ได้ครับ ฝนก็ยังตกอยู่ แต่ว่าปีที่แล้วน่ะหลายหลาย นี่ แม่นบ่ฮูนี่ ฮูนี่น่าสิแม่นนะครับพี่น้อง นี่ นี่ขี้ควายอยู่นี่ นี่ นี่แม่นอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเทเบิ่งนำกัน นี่วะ ฮูปิดอยู่เลยครับเมื่อกี้นี่ ฮูก็ปิดอยู่เลยครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ขึ้นมา เอ้า น้ำมันเต็มมันตันละ ปกติถ้าแบบนี้มันต้องขึ้นมาแล้ว เอ้า มึงฮูนี่กันนะ เป็นฮูใหม่ ติ่งตัว ฮูเก่านี่ บ่ขึ้นมา ฮูหลายฮูเลยครับ แต่ฮูเป็นฮูเปิด อุ้ย ขึ้นมาแล้วนี่ นี่ นี่เห็นบ่ เปียวนี่ นี่ นี่เปียวมัน เทงไปบ่เข้า แต่มีขึ้นมาเลยครับพี่น้อง นี่ โตใหญ่เลยครับ มานี่แล้ว มานี่แล้ว โอ้ นี่ครับ จำได้บ่ครับ ฮูที่ว่าบ่ขึ้นนี่ เขาปล่อยถิ่มไว้นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ หัวมุดอยู่นี่ โอ้ ตัวนี้โตใหญ่เลยครับพี่น้อง หมานครับผม มันบ่มีฮูที่ว่าฮูปิดนะครับ นี่ นี่ ขึ้นมาสะๆ หมานให้เราครับ ก็มีบ่ค่อยหลายครับ เนาะ มาเบิ่งขวยนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ขวยนี่เลยนี่ นี่ เห็นบ่ครับ ขวยนี่ น่าสิมีนะครับพี่น้อง เพราะมันปิดฮูไปเลย นี่ครับ ฮูมัน เดี๋ยวเฮาสิเทน้ำลงไป อันนี้เป็นวิธีเอาง่ายๆนะครับผม บ่ต้องก้นครับ แต่ว่าถ้าน้ำอยู่ใกล้กับใคร พูดถึงน่าสิมีนะครับผม งูแบบนี้ ลงไปจั่งซั้นเนาะ บาดทีนี้ ลงไปจั่งซั้นครับพี่น้อง ไหลลงไปเบิดจั่งซั้น นี่ ขออนุญาตจกเบิ่งก่อนนะครับ เป็นฮูเก่าเนี่ยนี่ ฮูมันขุดออกไหมครับ มันขึ้นมานำขี้ตมหรอบ่ <laughs> บ่เห็นครับผม เทไว้รถ บ่เห็นไหม เป็นฮูเขาเจ้าขวดด้วยแล้ว แต่ว่ามีฮูลงไปอยู่เด้ครับ โอ้ย ขึ้นมาแล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง น้ำมาถึงมันนี่ น้ำถึงมันนี่ โตใหญ่เลย นี่ครับพี่น้อง เป็นวิธีเอาง่ายๆครับผม นี่ ที่เอาจีโปมหรือว่าอันจีโดนบ่เพิ่น ตัวใหญ่ๆนี่ครับผม นี่ เอาคราวเดียวครับนี่ นี่ เอาง่ายๆเลยครับ เทเอาอยู่นี่คราวเดียวครับเมื่อกี้นี่ บ่โดนครับ เอ้า อันนี้ก็สอนวิธีเอา <laughs> จี่โป่มครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ผมไปหาอยู่หากินนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านนะครับผม นี่เป็นแค่วิธีเอา ผู้ใดไปกวนเอาก็ได้คือกันครับพี่น้อง แต่ส่วนมาก ถ้าน้ำอยู่ใกล้ผมก็สิหาเอาน้ำมาไฮ่เอานะครับ ไฮ่เอาตัวมันก็ได้ง่าย มันบ่ค่อยมีครับปีนี้ นี่พอดีสาอยู่นี่ผมก็เลยไฮ่เอาเลย ต่อไปมันโคกกำดงก็ได้ขุดเอาเก่าครับ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ